สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กล้ามเกมเมอร์ เค จี เอ็ม วู้วันนี้มาต่อกันที่ demo ของปราสาทของ Resident Evil 8 นะครับ Village นะครับ ตอนนี้ผมใช้เวลาไป สามสิบ นาทีนะครับของ part ที่แล้ว ตอนนี้เราเหลือ สามสิบเอ็ด นาที โอเค ผมว่าน่าจะพอดีนะเล่น demo ปราสาท โอเค เราไปลองกันเลยดีกว่า มาตรฐานเหมือนเดิม โอเค เราเหลือ สามสิบเอ็ด นาทีจุดห้าวิ สามสิบเอ็ด นาทีจุดห้าวิ โอเค ลูกสาวอีธานจะอยู่ในปราสาทแล้วเข้าไปปราสาทที่ตั้งตระหง่านด้วยความหวังที่จะได้พบลูก แต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นการต้อนรับที่ไม่น่ารื่นรมเอาเสียเลย อยู่ในปราสาทตอนไหนวะเนี่ย โอ้ my god โอเค โอเค ดูรอบๆเหมือนเดิม ตรงนี้อยู่ในปราสาทของ แวมไพร์นะผีดิบหรือแวมไพร์นี่แหละผมว่านะ สวยมากอ่ะคุณผู้ชมบรรยากาศ แก้วสีแดงฉานกดแท็บดูสมบัติ ไอเทมสมบัติ ตรวจสอบ อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหมหมุนดูได้สวยงามเออ ออกห้องนี้เหรอ อุ้ย ตกใจ มีชุดด้วยมาทิ้งชุดไว้ที่นี่ คุณผู้ชม มาดูรอบๆแป๊บ เสียงใคร ใจเย็น กรสะเดาะง่ายแต่เราไม่มีสะเดาะกรอนนะสิครับ โอ้เออมันล็อกจากอีกด้านนึงอ่ะ อืม ประตูตรงนี้หรือเปล่า ลับๆมันเป็นประตูให้คลาน โอเคมีทางลับใต้เตาผิงเหรอเนี่ย กด ซี อ่ะอ๋อ คานนะอุ้ยน้องหนูจี๊ดจี๊ด น่าให้แมวผมมา ไล่จับนะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีอะไร เซตเล็ก โอเค กด ซีนั่งยองๆโอ้โหเพิ่งมาสอนตอนนี้โอเคเมื่อกี้นั่งมาแล้ว โถเอ้ยกดหยิบ แหวนดวงตาสีแดงกล่ำว่ะ เออ ดูแป๊บ ไอเทมแหวนดวงตา นั่นแน่มีตรวจสอบ ต้องไปยัดที่ไหนสักที่แน่ๆเลย ดวงตาสีแดง คล้ายๆกับบันไดสีแดงถุยไม่ใช่ ไปดีกว่าคุณผู้ชมครับ เราเอ้ยไม่ใช่ทางนี้ ต้องออกให้สุด โอเคชิปวิ่ง มีหม้อถั่วปั่นได้ปะ ตอนนี้กดสองอ้าวขอโทษนะ สามารถฟันโถได้ปะ อยู่แถวเอ้ยเราออกมาจากห้องนอนหรอตรงนี้มีล็อกไม่ใช่นี่หว่าหรือใช่ สำรวจแป๊บ เราสามารถฟันได้โอเคสารเคมีเหลวดีมากตรงนี้ไปว้าไปได้ ดูก่อนนะ อุ้ย เราฟันอะไรอ่ะชิ้นส่วนคริสตัล เอามาทำเพื่อ ฟันได้หมดเลยเหรอ <laughs> ดูห้องนอนก่อน ใช่เลยมันใช่เลย อ๋อ มีดินปืนให้เก็บตรงนี้ เป็นขุมทรัพย์ แบบปลดล็อกคุณปลดล็อกมันแล้วโอ้ย บ้านมันใหญ่ซะเหลือเกิน ที่เรามาเมื่อกี้เหรออ๋อ โอ้ โอเค เรามาเมื่อกี้นั่นเองนะครับแต่เราไปไม่ได้มันล็อกจากอีกฝั่งหนึ่งโอเค ไปดีกว่า เชียบมาที่ห้องโถงตรงนี้
Where have they taken Rose?
พวกนั้นเอาโรสไปไว้ไหนตรงนี้มีอะไรอ่ะ ใช้อะไรใส่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ดวงตา มันเป็นเหมือนเหมือนจะเป็น puzzle นะครับตรงนี้ สวมหน้ากากให้การจ้องมองอันมืดมิดของมืดมืดมืดบอดของเทวทูตนะครับมีเพียงเช่นมิเพียงเช่นนั้น ที่เจ้าจะปลอดภัย โอเคบางทีมันก็แปลแบบไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอเคตรงนี้มีทางไปเหรอ เฮ้ย
Oh, we meet again.
เราพบกันอีกแล้ว
Duke? Why are you here?
ยุค คุณมาอยู่ที่นี่ได้ ไง
Where there's coin to be made.
ณสถานที่ทำเงิน
And have you found your daughter?
และ แล้วนี่เจอลูกสาวหรือยังแล้วรู้ได้ไงอ่ะ
No.
เฮ้ย
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers,
เธออยู่ที่นี่ ท่านหญิงปราสาทคง เก็บโรสตัวน้อยไว้ ที่ห้องส่วนตัว นั่นแน่มี ใบให้
would she not?
Dimitrescu?
ดิมิเทส
The very same.
กูเหรอ
Why don't you take a look?
ทำไมคุณไม่ลองไปดู ล่ะ
Maybe you'll get lucky.
อาจจะโชคดีก็ได้ นะ
And speaking of looking,
อ่า
care to make a purchase?
เอาละ เข้าสู่โหมด ขายของเรื่องธรรมชาตินี่
Naturally.
มีเสบียงโอ้โหสามารถซื้อกระสุนหมด นี่ปืนอ๋อมีขายปืนว่ะความจุเฮ้ยไม่ใช่ขายปืนอัปเกรดปืน จะมีห้าพัน เหรอ
I'm skilled at all sorts of weapons modifications, and will do them for a small fee.
เรื่อง อาวุธ มีแค่ปืนพกเหรอ เดี๋ยว กระสุนปืนพกอันนี้อ๋อกระเป๋าของ เราขายอันนี้ได้เหรอ อันนี้ขายได้ป่ะไม่ใช่ทำใช้ทำอะไรเนี่ย ขายไปเลย ชิ้นส่วนคริสตัลเนี่ย น่าจะเอาไปขายนะ ห้าพันห้า ตกลงเด็ก
Dissatisfied? I believe this is a fair price.
อาวุธมีแค่นี้อยู่อ่ะกระสุนยาปฐม
Oh.
เฮ้ยถ้ามี อาวุธแค่นี้เหรอเดี๋ยวเราต้องไปเก็บหาปืนมาก่อนวะ เดี๋ยว
I look forward to seeing the fruits of your exploration.
เดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนครับเผื่อมีอะไรให้เก็บ ตรงนี้เหมือนเป็นห้อง โอเค อืม ไม่มีว่ะมีประตูตรงนี้ อุ้ยมีทางไปอีก อะไรกันเนี่ยเฮ้ยพังได้เบรก สมุนไพร ฟันกระจกแตกให้หมดมังอาจจับลูกสาวเราไปนะ ตรงนี้เหมือนจะมีทางไปเดี๋ยว ขอออกมาตรงนี้ก่อน ตรงนู้นก็มีทางไป อ๋อที่ทางที่เรามาเมื่อกี้ อันนี้ทางขึ้นนะ เบรกให้หมดปลดล็อกสามสิบห้านาทีปะโถไม่ใช่ปลดล็อก ไม่มีอะไรนะ อุ้ย กระสุนปืน นี่ฮะทำอะไรกับเขาไม่ได้ ฟันให้หมด ปลดล็อก โอเค อ๋อเป็นทางเชื่อม จากตรงนี้นี่ว่า ไม่มีอะไร อุ้ยห้องใครครับเนี่ย สุดปืนพกได้มาเยอะมาก โอเคนี่น่าจะเป็นรูปรูป รูปของแวมไพร์ป่ะสามคน ดินปืน โอเค ออกไปไม่ได้ตรงนี้ ชูแวบตรงนี้มีทางมีลิฟต์บอก มีตังอีกห้าพันห้าร้อยเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีลิฟต์ตรงนี้นะครับจำไว้จำไว้ เฮ้ย สามบุตรนี่ไงเบล่าแคสซานดราและแดเนียล่า บุตรสามคนสามบุตร นี่คืออะไร วันที่ห้านะครับ เรนนิกส่งชายหนึ่ง หญิงสามวันที่ยี่สิบแปดมกราคมคุณแม่แลนด้าพบนายหญิงดิมิเทรสอ๋อนายหญิงดิมิเทรส วันที่หนึ่งท่านดยุคหารือเรื่องธุรกิจ เป็นบันทึกเล็กๆ อืม บันทึกเล็กๆมีอะไรตรงนี้เปล่า สำรวจสำรวจ ไม่มีอะไรนะ ตังอีกสามร้อยสามสิบโคตรรวย เฮ้ย มีเป็นรอยเลือดกินเลือดนั่นไงผมว่าแล้วผีดิบแวมไพร์ ปั่นดิ ตรงนี้มีทางไปอีก ล็อกจากอีกด้านหนึ่ง ชั้นนี้สำรวจแล้ว ไปกลับไปขายของนี่ไหมเนี่ยไปซื้อของอัปเกรดปืนอ่ะ เฮ้ยผมว่าทางไปต่อแน่เลยว่ะ เรามีแค่ปืนพกใช่ไหมตอนเนี้ยผมจะอัปเกรดเลยนะ เอ๊ะ อันนี้มีอะไรบ้างเฮ้ย มีให้ใส่ทำไมผมเพิ่งเห็น คุณใช้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เฮ้ย ใส่คริสตัลหรือเปล่าวะ หรือไม่น่าใช่ผมขายไปแล้วอะ ไม่น่าใช่มั้งเป็นรูเป็นรูไม่น่าใช่นะเออเป็นรูให้ใส่ นี่อะไร เขาวงกตนอสทีนนะช่างช่างฝีมือจากยุคปลายศตวรรษที่สิบเก้านอสทีมถูกตราหน้าว่าเป็นคนนอกรีตที่เมืองบ้านเกิดเขาต้องระเหระเหเร่ร่อนจนมาถึงหมู่บ้านที่ห่างไกลจากนั้นเขาจึงสร้างเขาวงกตขึ้นสี่แห่งได้แก่ปราสาทบ้านบนนเขากังหันน้ำและหอเหล็กทันทีที่สร้างเสร็จเขาก็ยกปืนจ่อขมับและฆ่าตัวตาย เขาวงกตแต่ละแห่งล้วนแตกต่างกันและต้องใช้บอลโลหะที่ประดิษฐ์ขึ้นเป็นพิเศษในการทำงานครับ ภายในแต่ละวันเขาภายในแต่ละเขาวงกตมี อะไรเนี่ย มีซากตกผลึกของมนุษย์ซึ่งว่ากันว่าเป็นภรรยาที่รักทั้งสี่ของนอสทีนและพวกเขาพวกและเขาวงกตก็คือสุสานของพวกเธอ มี story ว่าที่นอสทีนนะครับเขาวงกต
Naturally.
คือตอนนี้เสบียงเราอะไรทั้งหมดปืนพกเอ้าเพิ่งเห็นปืนลูกซองปัดโถเอ้ย ผมซื้อแล้วกันผมก็นึกว่าอยู่ในเมนู
Looking forward to testing it out.
เมนูปืนไง เออ ขอดูก่อนนะ อันนี้กระสุนอะไรอะกระสุนปืนลูกซอง
Thank you for your purchase.
แล้วก็ ตั้งเลยสามพันแปด กระสุนปืนพกกระสุนไรเฟิล ลูกซองแปดร้อย ปืนพก ซื้อยามามา
An interesting selection.
สามารถเลือกได้เป็นจำนวนนะฮะ หนึ่งพันห้าสิบ อันนี้แม็กความจุ เออเราไปอัปเกรดนี่ว่า โอ้โหชิบหายละ พลังยิงไม่พออัตราการยิงความเร็วการ reload ความจุ ไม่พอผมไปช้อปปิ้งกันหมดแล้ว <laughs> ดูลูกซองนี่โอ้โหแพงแพงจริงอันนี้ ต้องเลือกความเร็วในการ reload อัตรายิงอ่ะ
Hmm?
จัดอันนี้ไปเลยแล้วกัน
What? Ah, it's fine. All finished. This is all an investment, even.
กระเป๋าต อนนี้มีอันนี้ไงมีตังค์นี่หว่า โอเค เยอะเลยทีนี้ ไป อัปเกรดปืนดีกว่า เสบียงช่างปืน
I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee.
พลังยิง สี่พันห้าร้อย ไม่พออีก ความจุความเร็วการ reload อ่ะ
Delighted to.
มีอะไรอีก เราเอ้า เราอัปเกรดปืนพกไม่ได้แล้วหรอ กระสุนปืนพกมีอยู่แปด ยาปฐมพยาบาล
Pay me no mind.
พอแล้วมั้ง พันหก มาดูดิ
Thank you for your
เอ้าเราเราขายปืนสั้นไปเหรอ
patronage.
เราขายไปตอนไหนวะ
Welcome, Ethan.
จริงดิ เป็นไปได้ไง ผมขายไปตอนไหน ฮะ ถามจริง ชิบ หายแล้ว
Securing goods is more and please come again.
กระสุนปืนพกมีตั้งยี่สิบแปด อืม จบแล้ว อะไร คือผมไม่รู้เลยนะว่าผมขายปืนสั้นปืนพกไปอ่ะ ศูนย์เรามีเท่าไหร่วะ พอใช้ไหมวะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร เข้าไปตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวสำรวจด้านข้าง เฮ้ย ไม่ให้ใส่ดวงตาเดี๋ยว ลูกซองโอเค ได้อยู่ ใส่ลูกตา แล้วไงฮะ What เจอเลยเหรอ เฮ้ย อ้า แมลงพุ่งออกมาจากมือ โอ้โหบินมาเลย ชิบหายแล้ว
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
โอ้ยต้องสู้ว่ะ
Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
โอ้ my god โอ้ my god มาปะเนี่ย
Taken alive, dead, which would you prefer?
มาจริง เออ เออ ไปไหนละ เฮ้ยเก็บของก่อนไม่มี
Oh, so scary.
โอ้โอ้โอ้
<laughs>
so scary ใจเย็นใจเย็น
You will look wonderful mounted in our hall.
อ้าว ไม่ได้ต้องมีอะไรมาเปิด เออ มาดิ เดี๋ยวสี่นัดท้วนๆอ่ะ มาขวางทางไงเนี่ย โอ๊ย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  เฮ้ย อยู่ด้านหลังก็ไม่บอก โอ้ เรียบร้อย ออกไม่ได้เหรอทางนี้
Just like that.
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ วะ
I can't hold back any longer.
อ้า อ้า กัดเฉย
Mother said stale, but I think you're delicious.
วู้ เหลือหนึ่งนัด ชิบหายแล้วคุณผู้ชม เย้ย อ้าวโอ้มาไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว
How's it feel?
ฟื้นฟูพลังชีวิต ไปไปไป นี่มันออกไม่ได้มันบล็อกทาง เย้
You're finished.
อ่า โดนแทงว่ะ ใช้มีดแล้วกัน ผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรเสียบเนี่ย แล้วไงต่อแล้วไงต่อ ให้ต่อสู้กับเขางั้นเหรอ
That's perfect.
มาดิ เอา ฟื้นฟูพลังชีวิต
Yes.
เร็ว
Yes.
อีกสิบห้านาทีแล้วไปทางไหนต่อวะ โอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลกแหลก
Ah, good.
อ้าดีเฮ้ยโอ้โหมีทางไปตรงนี้ก็ไม่บอก วู้ ไปดีกว่า โอ้ เรียกว่าให้บวก เอ้าสไลเดอร์ลงหลุมลงท่อลงอะไรเนี่ย โอเค วันที่เก้ามิถุนายนนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ฉันมาทำงานที่ปราสาทฉันตกใจที่สุดเมื่อเห็นว่าพนักงานทุกคนล้วนเป็นผู้หญิงพวกเขาบอกฉันว่าอย่าได้ทำให้นายหญิงและบรรดาลูกสาวโกรธเด็ดขาดนะครับมันออกจะแปลกๆอยู่นะ อืมเฮ้ยอ่านไม่จบวันที่ยี่สิบสามนับแต่ฉันเริ่มทำงานที่ปราสาทก็ผ่านไปสองสัปดาห์แล้วและฉันก็ยังกลัวนิดๆสาวใช้อีกคนที่เชื่อที่ชื่อเหรออเดล่าทำผิดและคุณแดเนียลลาก็ใช้มีดฟันหน้าเธอและตอนกลางคืนฉันได้ยินเสียงร้องครวญครางอย่างกับผีนะครับ ตะเวนไปทั่วห้องโถงฉันอยากกลับบ้านวันที่แปดฉันจะทำยังไงดีตอนทานอาหารเย็นและนายหญิงน้อยบอกว่ามันร้อนอบอ้าวเกินไปและฉันเปิดหน้าต่างแง้ไปนิดนึง ปิดมาเลยนะปิดเดี๋ยวนี้ทุกคนกรีดร้องใส่ฉันพร้อมกันอย่างนั้น ฉันกลัวว่าจะถูกพาลงไปที่ห้องใต้ดินและมีใครเจอฉันอีกฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันไม่รู้จะทำยังไงดีอ๋อ น่าจะเป็นบันทึกของคนงานที่ทำงานที่นี่ป่ะ ผมว่าใช่เลย มีบันทึกว่ะ ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอว้ายตายแล้ว นายหญิงดิมิเทรสกำลังชื่นชม เหล้าอันสุดอร่อยของเขา ยอดไปเลยตัวอย่างสูงตัวอย่างใหญ่ ว้าว กระสุนปืนพกมันช่างเจ็บใจที่เราขายไป เออ ไม่รู้ตัวเลยเนี่ย so sorry ครับผม ปั่นเหล้าก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะ ทางนี้เหรอ น่าจะลงไปชั้นใต้ดินเลยเหรอ มีกล่องอีก โอเค กระสุนลูกซอง น่าจะได้บวกเร็วๆนี้แหละผมว่านะ โอเค เข้ามาในห้อง ห้องอะไรครับเนี่ยโอ้ยังสวยเลยแกะสลัก Trust in light เชื่อในแสงไฟแสงสว่างงั้นเหรอ เชื่อในแสงสว่าง ไปสู่แสงสว่างแล้วทำไงอะ เชื่อในแสงสว่างอะ ไม่น่าใช่ ทำไงวะ เหมือนจะต้องอะไรเนี่ยจุดไฟเหรอ ทำไงอะ ฮะ หรือว่า ผลักให้โดนเหรอ เพราะว่าอันนี้มันขยับได้ฮะ เฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้นวะ เวฟเออ มันใช่ จีเนียส โคตรมืดเลย เฮ้ย เอ้ามันเปิดให้เอง ไฟฉายอัตโนมัติ นี่เหมือนจะเป็นคุกเหรอ นี่ไง ที่โดนพนักงานทำโทษครับ จะต้องถูกมา อุ๊ย อ้าว ลั่น <laughs> วู้ โอ้ my god คือ ไม่น่าเลย Help me brother ช่วยฉันด้วยจ้าน้องชาย อ้าว ประตูเปิดเองเฉย มันทำไมเปิดอ่ะ อุ้ย มีกรงในกรง มีห้องห้องทรมานวันนี้ แล้วผมจะสู้กับปีศาจยังไงวะ ผู้สมัครอิริน่า มิฮาเอล่า โอริส แองกิต อิงกฤษ อุ้ย นี่เป็นชื่อคนเต็มเลยนะ ดาดีน คาเมเลีย อะไรเนี่ย โอ้ เต็มเลย เพื่อคนสมัครงานที่นี่อ่ะ ยังมีคนอยากสมัครงานที่นี่เหรอ มีเข็มฉีดยา มีการใช้ยาที่นี่ด้วยนะฮะ อุ้ย สารพัดสารเพรูปแบบที่นี่ อุ้ย สำรวจห้องนี้ก่อน มีดินปืนไม่ใช่ อิริน่ากินเก่ง มิฮา เอล่ากินเก่ง โอริสกินเก่ง อิงกฤษแปรปรวน บางครั้งก็ตื่นตัวมากเกินไป หรือว่า จะเป็นอาการของซอมบี้ จิบหายแล้ว ต้องใช้เศษเหล็กอีกสอง จะคราฟกระสุน ลูกสองได้ เงี้ เหลือหนึ่งนัดทวนๆ นี่มันโหมด hardcore หรือเปล่าล่ะครับเนี่ย เฮ้ย บัตโถเอ้ย บักผี หย่อนมาได้ไงวะ อ๋อ ตรงนี้ วู้ ตกใจหมด ปืนลูกซองพระเจ้าขอบคุณ เฮ้ยเหลืออีกสิบนาทีคุณผู้ชมผมน่ะ ผมเหลืออีกสิบนาที โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยมีเสียงอ่ะ มีเสียงในคุกแห่งนี้ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเศษเหล็ก ได้มาหนึ่งเอง ขาดอีกหนึ่ง คุณผู้ชม ครับกระสุนปืนลูกซองหาแถวนี้กัน เฮ้ย เศษโลหะมาเลย โอเค หมด ยัดกระสุน โอเคหกนัด ชนแล้วมันจะหล่นปะไม่หล่น มีเสียงอ่ะ เยอะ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  เออ เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ เฮ้ย มาเฉยเดี๋ยว เฮ้ย ไปบอมไปก่อน วู้ได้ไปบอมมาเฉย เฮ้ย คว้างไปดิฮะอย่างเงี้ย โอ้โห ได้ไปบอมมาเฉยเลย หยิบมาหยิบมาหยิบมาไอ้น้ำเฮ้ย เอออ้าวอัดหน้าดิฮะหมดยัง ไปบอมทีเดียวรู้เรื่อง หมดยังหมดยังหมดยัง หมดแล้วเหรอ เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย สุดลูกทองเฮ้ยมาอีก อัดหน้าแบบจังๆดิฮะ อู้อู้อู้ อู้อู้ อู้ อู้ กระสุนสี่นัด อู้ ยังไม่ตายว่ะคุณผู้ชม คุณยังไม่ตาย เอ้ย สามนัดท้วนๆ เฮ้ยเฮ้ยมีโยกหลบเดี๋ยว เออ โอเค ไหนอีก ออกออกออกมาตรงนี้ดีกว่า มุมอับเมื่อกี้ ไม่เห็น โอ้ย คุณพระเจ้าช่วยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย หมดแล้ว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  สายห้อยคอของอังกฤษเจอได้ไงวะเนี่ย สุดลูกซอง <laughs> reload เร็ว เร็ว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  มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วฮะ เออปิว ตายยัง วู้ สร้อยห้อยคออังกฤษว่ะ เก็บมาเพื่อ ตายหมดยัง เฮ้ย สร้อยห้อยคออังกฤษว้าลวนแล้วผม ไอเทมสมบัติตรวจสอบ โอ โอเคอังกฤษฝากของที่ระลึกไว้ให้ นะครับ โอเคใช้ไอเทมไงวะเราไม่มียาอีก หมดแล้วใช่ไหมไปดีกว่า เออ คุณผู้ชม ไปทางไหนวะ ตรงนู้นมีของ
I can't believe Cassandra caused all this mess.
เอ้ย มา อ้า อ้า ชิบหายแล้ว ตามมาเฉยเดี๋ยว เดี๋ยวขอครับยาก่อนได้ไหมอ่ะ เออ หมด
A healthy man's blood. Mm.
เฮ้ยเฮ้ยไปทางไหนวะ เนี่ย
I can't wait.
จุดลูกซองมาแล้ว เฮ้ย อืม แตกไปหนึ่งนัดแตกไปหนึ่งที ยังอีก
Annoying, aren't you?
แล้วไงอ่ะ ต้องหนีหรือต้องสู้
Squeeze the blood out when they're alive, and it's that much sweeter.
เออ โอ้ยผมจะตายอ่ะเนี่ย ต้องหนีต้องต้องสู้วะคุณผู้ชม
<laughs>
ไปทางไหนเนี่ย
Which tools do you prefer?
ลองลองลอง ตรงนี้มีที่ให้เก็บอีกสารเคมีเหลว ต้องสู้ปะ What?
How rude.
ชิบหายแล้วอ้า สู้เหรอวะ ทำไมยังไม่ตายอ่ะเขาเคยตายไหมเนี่ยหรือเราต้องหนี
I need blood.
ฉันต้องการเลือดเลือดอุ่นๆสีแดงฉาน
Warm, wet,
อ้า
bright red blood.
ไม่น่าโผล่โหย กระตุกเลย เฮ้ย ผมใช้ไปห้าสิบห้านาทีแล้วเหลืออีกห้านาที ผมว่าน่าจะใกล้จบแล้วนะ เราจะ มาลองบวกเขาดูว่าเอ้ยโอ้โหลั่นอีกแล้วไอ้ยี่
Innocence is bliss.
เหลือสองนัดชิบหายแล้ว
You're tonight's main
เฮ้ยนี่เหมือนจะเป็นทางไปนะเดี๋ยว ผมว่าน่าจะต้องบวกเขาอะบวกให้หมดอะ บวกเขาไม่น่าจะตายว่ะคุณผู้ชม
<laughs>
เออ นี่ไงเขายิงเขาแล้วก็เขาแสกแหลกสลายเป็นแมลงแล้วก็รวมตัวใหม่ ให้มันโหดอย่างนี้วะผมไปดีกว่านะ
Quit your game. Where are you going, little one?
ออก เกมซะ มีการบอกให้ออกเกม
<sighs>
อุ้ยผลักอีกแล้ว ทำไมเขาชอบผลัก อุ้ย ฆ่าเขายังไงวะเนี่ย สิบเก้า เหลืออีกกี่นาทีเนี่ยประมาณสี่หรือสามนาทีนี่แหละครับผม โอเคกับ demo นี้ ก็น่าจะพอดีแหละ ผ้าที่ผมไปขายปืนพกนะครับผมไม่งั้นก็ ลุยยาวๆแต่ก็ได้อยู่ยังมีชีวิตรอดอยู่ไม่ตายเลยนะโอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับไว้เจอกันวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ครับกับ Resident Evil แปด นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก้ามขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อาทิตย์แล้วไม่ได้เล่น ขอยิงก่อน <laughs> ยิงให้หมดทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยว ยิงให้หมดทั้งเป็นถ้วยโถชาม อ่า ยิงให้หมด อ่าทำลาย โอ้โห ได้มาโคตรเยอะเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย ช้อนเนี่ยไม่ใช่ช้อนโถนี่หว่า สำรวจชั้นบนครับ เพราะ part ที่แล้วเรา ประตูนี้เรายังไม่ได้เปิดดูเลย เออ ไปได้เปล่า นี่ไง wine room อุ้ย ไม่ได้มาว่ะ ดวงตาสีแดง ใช้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ต้องมีอะไรวะ นี่เหมือนจะเป็น item ที่เรายังหาไม่ได้ตอนนี้หรือเปล่า ตรงเนี้ย มียาและอ่านโน้ตแบบเทคนิคการทำไวน์ของปราสาทดิมิเทสกูนะครับ สืบย้อนกลับสืบสืบย้อนกลับไปที่ศตวรรษที่ สิบห้า ก่อนผู้ถูกผู้อยู่อาศัยในปราสาทณปัจจุบัน อันนิกาดิมิเทส ใช้เทคนิคในตำนานอันแปลกประหลาดในการเพิ่มรสชาติอันเข้มข้นของไวน์และทำให้ไวน์นั้นมีเนื้อข้น ไวน์ที่ดีที่สุดของเธอคือแชงกริสเวจินิส ที่แปลว่าเลือดสาวพรหมจรรย์โดยไวน์นี้ถูกบรรจุในขวดตกแต่งพิเศษ ที่มีลวดลายดอกไม้สีเงินที่สลับซับซ้อนวิเป็นสูตรไวน์ จริงๆอ่ะ เวลา demo นี้ของคุณหมดแล้ว ดูเกมหลักเพื่อเล่นต่อ วู้ อะไรกันเนี่ย